ไม่ชอบเลย ผู้ชายเยอะเกิน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงลงต่ำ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 ทั้งหมดเลยเอาเร็วเร็วเร็วลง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 
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว สภาพใส่ชุดข้าราชการ
ไปกับพี่แล้ว
มุดใต้โต๊ะ
เพื่อนจะตกใส่
แรงมาก สรุปเป็นจัง
สมมติว่า
ดูส้นสูง
ความไม่ปลอดภัย
สองคนข้างหลังนั้นเขาทำอะไร
ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับโรงเรียนเรา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ครับ ไป search ดูครับประมาณ 3,000 บาท
เอ๊ะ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 
Okay.
ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอปิดการประชุมค่ะ
Good.